ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทน คนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
คิดอย่างสร้างสรรค์พัฒนาอย่างยั่งยืนวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกาตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาถึงเวลาเปลี่ยนถึงเวลาเปลี่ยนเพื่ออนาคตการพัฒนาตำบลของเราขอโอกาสให้คนใหม่ได้มาพัฒนาพูดจริงทำจริงใจถึงพึ่งได้อบต.เป็นของท่านการบริการเป็นของเราโปรดเลือกทีมรักบ้านเกิดอาภรณ์อนุกูลเป็นนายกอบต.สาคูคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา
มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไขพร้อมรับใช้เพื่อพี่น้องคนบ้านเรากราบเรียนพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ขอเชิญชวนพี่น้องผู้ที่รักประชาธิปไตยเตรียมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกนายกอบต.ทีมงานนักพัฒนาขออาสารับใช้ด้วยความจริงใจนำทีมโดยอาภรณ์อนุกูลคนติดดินพบง่ายใช้คล่องขอโอกาสรับใช้พี่น้องโปรดเลือกเบอร์หนึ่งทีมรักบ้านเกิดอาภรณ์อนุกูลเป็นนายกอบต.สาคูคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
จริงใจชัดเจนเน้นการทำงานอาภรณ์อนุกูลมุ่งมั่นพัฒนาเข้าใจเข้าถึงเป็นที่พึ่งของประชาชนอยากเห็นการทำงานที่โปร่งใสอยากได้นักพัฒนาตัวจริงวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้โปรดเลือกทีมรักบ้านเกิดอาภรณ์อนุกูลเป็นนายกอบต.สาคูคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เลือกตั้งเลือกกันด้วยใจ ที่เหลือใครก็ไม่สำคัญ ให้เลือกคนดี วกัน เลือกคนที่เข้ามุ่งมันทำงานสร้างสรรค์ส่วนรวมจริงจัง
ด้วยวิสัยทัศน์การพัฒนาที่มุ่งมั่นพัฒนาให้ตำบลของเราน่าอยู่ ควบคู่การดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน บริหารงานด้วยการมีส่วนร่วม โปร่งใส ตรวจสอบได้ วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ โปรดเลือกเบอร์หนึ่งทีมรักบ้านเกิด อาภรณ์อนุกูลเป็นนายกอบตสาคูคนใหม่ โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เก่าไป ใหม่มา ถึงเวลาเลือกกันอีกครั้ง ฝากเพลงความหวังถึงพลังรุ่นใหม่อย่างเธอ สิทธิเสรี ทุกคนเท่าเทียมเสมอ สิทธิของเธอ พลังของคน
นโยบายการบริหารงานที่ยึดพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาแก้ปัญหาในสิ่งแวดล้อมถึงพร้อมด้านการศึกษายกระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้ได้มาตรฐานกระจายงานสาธารณสุขพัฒนางานโครงสร้างพื้นฐานปรับปรุงถนนหนทางพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรส่งเสริมกลุ่มอาชีพพัฒนางานกีฬาสนับสนุนกิจกรรมอสมอปพรสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีพร้อมดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเด็กสตรีผู้สูงอายุคนพิการผู้ด้อยโอกาสวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้โปรดเลือกเบอร์หนึ่งทีมรักบ้านเกิดอาภรณ์อนุกูลเป็นนายกอบตสาคูคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ประชาร่วมทำผู้นำร่วมคิดพันธนกิจคือการพัฒนาอาภรณ์อนุกูลคนตรงโปร่งใสเปิดใจรับฟังปัญหากล้าตัดสินใจบริหารงานโดยการมีส่วนร่วมวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้โปรดเลือกเบอร์หนึ่งทีมรักบ้านเกิดอาภรณ์อนุกูลเป็นนายกอบตสาคูคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ทุกๆแรงใจคือการพัฒนาหนึ่งเสียงของท่านมีค่าคือการเปลี่ยนแปลงอาภรณ์อนุกูลมุ่งมั่นจริงจังและจริงใจกล้าคิดกล้าทำใจถึงพึ่งได้ขอโอกาสรับใช้พี่น้องวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้โปรดเลือกเบอร์หนึ่งทีมรักบ้านเกิดอาภรณ์อนุกูลเป็นนายกอบตสาคูคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
หากแม้นสมหวัง
เหมือนดังใจคิดตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน มอบใจมั่นคงซื่อตรงต่อกันรักวันเติมวันเท่านั้นเป็นพอ
อบต.เป็นของท่านการบริการเป็นของเราวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ถึงเวลาเปลี่ยนถึงเวลาเปลี่ยนเพื่ออนาคตที่ดีกว่าอาภรณ์อนุกูลคนตรงโปร่งใสพูดจริงทำจริงใจถึงพึ่งได้กล้าคิดกล้าทำกล้านำพัฒนาขออาสารับใช้พี่น้องอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่โปรดไว้ใจและช่วยกันสนับสนุนโปรดเลือกเบอร์หนึ่งทีมรักบ้านเกิดอาภรณ์อนุกูลเป็นนายกอบต.สาคูคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีใจเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี
ใจมุ่งมั่นจริงจังและจริงใจอาภรณ์อนุกูลรับฟังทุกปัญหาพร้อมประสานการทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาพี่น้องพร้อมใจเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอยากเห็นการทำงานที่โปร่งใสอยากได้นักพัฒนาที่กล้าคิดกล้าทำโปรดเลือกเบอร์หนึ่งทีมรักบ้านเกิดอาภรณ์อนุกูลเป็นนายกอบต.สาคูคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานอาภรณ์อนุกูลจริงจังและจริงใจในการแก้ปัญหาขอโอกาสรับใช้พี่น้องอบต.เป็นของท่านการบริการเป็นของเราอาภรณ์อนุกูลคนตรงโปร่งใสรู้งานในพื้นที่พบหน้าใกล้ชิดไม่ยึดติดผลประโยชน์ขออาสารับใช้พี่น้องอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่เพื่ออนาคตของคนบ้านเราวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้โปรดเลือกเบอร์หนึ่งทีมรักบ้านเกิดอาภรณ์อนุกูลเป็นนายกอบต.สาคูคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝันปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน
ตำบลของเราจะพัฒนาถ้าพี่น้องชาวประชากล้าเปลี่ยนแปลงอาภรณ์อนุกูลคนตรงจริงใจไม่ถือตัวพบง่ายใช้คล่องขอโอกาสรับใช้พี่น้องอยากเห็นการทำงานที่เป็นรูปธรรมอยากได้ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้โปรดเลือกเบอร์หนึ่งทีมรักบ้านเกิดอาภรณ์อนุกูลเป็นนายกอบต.สาคูคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เชิญไปเลือกตั้งเลือกนายกโดยตรง เลือกสมาชิกช่วยกันเจาะจง เตรียมบัตรประชาชนอย่าลืมลงเพื่อความมั่นคงของประชาธิปไตย
พี่น้องที่เคารพครับอนาคตของตำบลเราอยู่ในมือของท่านวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญจะเป็นวันที่พี่น้องจะได้ตัดสินใจอีกครั้งโปรดออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไปช่วยกันเลือกคนทำงานเลือกนายกคนใหม่ขอฝากชื่อนี้ไว้ในหัวใจของพี่น้องโปรดเลือกเบอร์หนึ่งทีมรักบ้านเกิดอาภรณ์อนุกูลเป็นนายกอบต.สาคูคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
สาธุการประทานพร ประนมกรพระชินสี อะระหังสัมมาวิมุตติธรรมมวาที พระชินวรวสัพพัตปา ปัสสะอาการนัง ให้หยุดยั้งอกุศลเป็นคำสอนสารณะในกรรมดีที่พร พ้นนิวรณ์จิตเบิกบานสรานใจ
โปรดเลือกทีมรักบ้านเกิดพร้อมนโยบายเพื่อพัฒนาตำบลของเรา 1. ส่งเสริมและพัฒนาชุมชนให้แข็งแรง 2. ด้านการเมืองและการบริหารจัดการ 3. ด้านเศรษฐกิจ 4. ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 5. ด้านโครงสร้างพื้นฐาน 6. ด้านการพัฒนาชุมชนและสังคม 7. ด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนำทีมโดยนางอาภรณ์อนุกูลหรือนายกนกจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาพัฒนาชุมชนอดีตเป็นนายกอบต.สาคูปัจจุบันเป็นประธานสตรีหมู่บ้านประธานสตรีตำบลประธานสตรีอำเภอพระแสงเป็นประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดเป็นกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับภาค 14 จังหวัดภาคใต้เป็นกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับประเทศและนายสมยศชูศรีเจ้ายศเป็นรองนายกเคยเป็นสมาชิกอบต.2 สมัยเป็นประธานคณะกรรมการแปรยตินายสัญญาหนูเสนเป็นรองนายกดำรงตำแหน่งสมาชิกอบต.สาคูปี 2556 ถึง 2564 เป็นกรรมการโรงเรียนอุตสาหกรรมกรมป่าไม้ นางอธิตา ตรดแก้ว เป็นเลขานุการ ตำแหน่งปัจจุบัน ประธานสตรีหมู่บ้าน รองประธานสตรีตำบล กรรมการพัฒนาสตรีอำเภอพระแสง รองประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินหมู่บ้าน เป็นประธานกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง เป็นปราชญ์ชาวบ้าน ได้รับเกียรติบัตรคนดีศรีพระแสงปี 2563 ได้รับเกียรติบัตรสตรีดีเด่นปี 2562 โปรดเลือกทีมรักบ้านเกิด อาภรณ์ อนุกูล เป็นนายกอบต.สาคูคนใหม่ โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง